สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับในวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตัว demo ภาษา Java ในการทำ Circular Linked List นะครับผมก็เขียนโค้ดไว้บ้างแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> Copy มาจากตัว Singly กับตัว Duppy เนาะแต่ว่า concept ของตัว Circular ก็คือ ตัว node ของมันเนี่ยนะครับผมจะเป็น loop นะครับผมก็คือมันจะวนกลับมาที่ตัวเองนั่นแหละ สุดท้ายแล้วมันจะวนกลับมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่วนกลับมาที่ตัวเองพูดผิด มันจะแบบมีแบบยาวเฟื้อยเลย แล้วก็เดี๋ยวตัวสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่ตัวของตัวแรกอีกหนึ่งทีนะครับผมก็คือเป็น circular นั่นเองนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโค้ดตัวอย่างกันนะครับผมก็ pattern จะคล้ายเดิมนะครับผมก็คือ list node เนี่ยผมใช้ตัวอย่างเป็นตัว singly linked list นะครับ ก็ผมอัพ string มาไว้ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้โอเค ผมขอคอมเมนต์ตัวนี้ทิ้งไปก่อนเนาะปึ๊บ แล้วก็อ่ะโอเค ผมมีตัว list node ตัวนี้ แล้วก็ get 3 นะครับผมก็คือว่าผมจะ get ตัวที่ 3 จากตัว circular linked list เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าตัว circular นะครับผมอ่ะผมนี่ตัวนี้นะครับผม circular ถ้าเกิดว่าผม get ที่ตัว index ตรงนี้นะครับผมตัวที่ 3 แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันมี node เดียวเนี่ย มันจะวนกลับมาที่ตัวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะทำการ traverse นะครับผมผมจะใช้เป็น traverse แล้วก็ get ตัวนี้ให้ดูนะครับ อันนี้คือผมจะเริ่มที่ get ก่อนนะครับ get ก็จะมีที่ m นะครับผมถ้าสุดท้ายผมจะใช้เป็นตัว traverse เนาะ traverse step นะครับผม step สัก 5 step แล้วกันนะครับผม expect ว่าตัวนี้มันจะออกมาเป็นแค่m 5 ตัวนะเพราะว่ามันเป็น circular linked list นะครับผมโอเค คราวนี้เป็น m 5 ตัวอย่างนี้แล้วนะครับผมคราวนี้ผมต้องการที่จะ add ตัว n k แล้วก็ w ตัวนี้เข้าไปนะครับผม expect ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเป็น m มันต้องมี part ของ m k เอ้ย m w k n นะครับผมนี่ m w k n แล้วก็สุดท้ายก็วนกลับมาที่ m นะครับผมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าผมแบบ get แบบหลาย step ไปเลยนะครับผมเป็น 50 นะครับผมอ่ะตัวนี้เห็นไหมครับผมมันก็จะวนกลับมาที่เดิมเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น circular linked list สิ่งที่เราจะต้องมีแล้วก็กันเอาไว้นะครับผมก็คือว่าเราจะต้องรู้จุดจบของมันว่ามันจะหยุดที่ตัวไหนนะครับ นี่คือ concept ของตัว circular linked list นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเหลืองๆอะไรนะ อาจจะแบบโค้ดซ้ำหรืออะไร อ๋อเออไม่เป็นไรนะครับผมมันแค่เตือนนู่นเตือนนี่เฉย อ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็จะทำการ print ไฟล์ step ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เอา traverse ตัวนี้กลับมาปั๊บก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม M W K N แล้วก็วนกลับไปที่ M W K N อีกหนึ่งทีนะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเรามองอย่างนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าเราอะการที่มันจะใช้ Circular Linked List แล้วถ้าเรามีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราจะ insert จากตรงไหนก็จะเป็น 1 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เชิงสิ เราถ้าเกิดว่าเราออกแบบให้ตัว Circular Linked List เนี่ยนะครับผมมี base เป็นที่ node ใด node หนึ่ง ซึ่งตัวนี้ผมออกแบบให้ตัว Circular Linked List node ที่ถูกสร้างครั้งแรกครั้งแรกนะครับผม โทษทีน้ำลายขึ้นนะครับ node ที่ถูกสร้างครั้งแรกเนี่ยจะเป็น base ของทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นตัว node ใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะ insert เข้ามาผ่านทางตัว next ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น base ตัว node ใหม่ก็จะว่ายังไงดีถูกใส่เข้ามาจากตรงนี้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ node ที่ 2 จะเป็น tail เสมอนะครับผมอันนี้คือเป็นรูปแบบการดีไซน์ที่แบบว่าง่ายสำหรับผมนะครับอ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมส่วนการ delete นะครับผมจะคล้ายๆกับ Singly Linked List เลยนะ delete จะคล้ายๆกับ Singly Linked List เลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราอ่ะจะต้องแบบใส่จะว่ายังไงดี มันเหมือนกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าการ injection เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพิจารณาใส่ตัว node ไหนเข้ามานั่นเองนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ออกแบบตัว Circular Linked List เป็น Singly แต่ว่าเป็น Doubly วิธีการ delete ก็จะคล้ายๆของก็จะเป็นเหมือนของ Doubly Linked List นั่นเองนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดีไซน์ออกมายังไงนะครับ ก็โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Circular Linked List เดี๋ยวเราไป topic ถัดไปนะครับผมที่ยังอยู่ใน Linked List นี่แหละ แต่ว่าจะเป็น part ที่เขาทำออกมาเป็น optimize ในการ searching ระดับหนึ่งนะครับผมก็วิดีโอนี้น่าจะประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ